สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยค่ะงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างไปตามดูกันได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เราต้องกลับไปดูรอบที่แล้วนะคะ
ครับ
เมื่อรอบที่แล้ว 16 เมษายนนะคะ 2566 อาจารย์พงศกรให้ดาวเด่นไว้ 3 ดวงดาวก็คือ 831 มา 1 ตัวค่ะ
มาไหม
มาค่ะ
เลิก
มา 1จ้ะ
มา1มาเลข1นะครับเพราะว่าเลขบนออก906เลขล่างออก71 1771เฮงปังดังปุริเย่ครับบอกแล้วเลขปลดหนี้เนี่ยก็เป็นอีกสถิติตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับนะกระชับเข้ามานะครับสำหรับคนไม่รู้ตัวเลขหรือไม่ค่อยนั่นก็ดูตัวดาวเด่นพวกนี้นะครับเราไปจับคู่หรือจะไปวิ่งสู้ฟัดก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็เฮงปังดังรวยกันเป็นพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูงวดนี้กันดีกว่าอ๋อลืมไปจันก้อยงวดที่แล้วเราไม่ได้อัด
อือหือ
เราไม่ได้อัดนะครับต้องขออภัยลืมไปนะครับแต่ข้อดีถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้นะครับในหนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับประจำปี
โอ้
2566 นะครับยังสั่งซื้อได้นะครับเหลือครึ่งปีหลังแล้วนะครับ
ครึ่งปีหลังหมายถึงตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาไปถึงธันวานี่คือ7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนนี้อาจารย์พงศกรแถมให้อีกเดือนหนึ่งก็คิดราคาแค่
เกินครึ่งปีนะครับ
ครึ่งปีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรา
2,599 บาท
ถ้าสนใจสั่งซื้อมาได้ครับที่ ไลน์ ID @pp2456 นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 0926268904 ครับ
24
อ้าวขอโทษครับ 0926268924 แหมล้อเล่นนะฮะ
ค่ะ
อ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ดีกว่านะครับงวดวันที่2พฤษภาคม2566ครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาคือระบบของดวงดาวนะครับแต่ละระบบเนี่ยจะมีการดูดาวที่เคลื่อนย้ายแตกต่างกันนะครับจุดพิกัดและรังสีดาวนะครับจึงมีทั้งหมดดาวเด่นทั้งหมด3ตัวดังต่อไปนี้ครับ ตัวที่1ได้แก่ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
และอังคารครับ
เลข3ค่ะ
6 5 3 3ตัวนี้เป็นดาวเด่นนะครับเตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้นะครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวตั้งแต่ดาวศุกร์เลข6เลยครับ
ค่ะเลข6จับคู่ได้เป็น60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ครับ
60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ครับขึ้นตัวเลขให้ด้วยนะครับต่อมาดาวที่2คือดาวพฤหัสบดีเลข5ครับชุดที่2
เลข5นะคะ50 52 53 57 58และ59ค่ะ 50 52 53 57 58 และ 59 ค่ะ
ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือดาวอังคารเลข3ครับจับคู่ครับแจงก้อย
31 32 36 37 38 และ 39 ค่ะ 31 32 36 37 38 และ 39 ค่ะ
ครับขอท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับนะครับอาจารย์สรุปมาให้แล้วนะครับจาก10ตัวเหลือ3ตัวคุณเลือกสัก1ตัวนำไปวิ่งสู้ฟัดหรือนำไปเป็นตัวเลขดาวเด่นที่น่าจับตามองได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะครับดาวดับนะครับเข้าสู่ดาวดับนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม2566นะครับก่อนพูดงวดนี้งวดที่แล้วดูหน่อยไหม งวดที่แล้วนะครับดาวดับหลักหน่วยเลิกบนได้9ก็ดับอยู่นะครับเลิกล่างได้0นะครับหลักหน่วยนะครับก็ดับสนิทนะครับเดี๋ยวดูรอบนี้เลยงวดวันที่2พฤษภาคม2566ครับดาวดับหลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวพระอังคารครับ
เลข3ค่ะ
สรุปครับ
ดับหน่วยเลิกบนเลข9ค่ะ
เลข8ครับปล่อยมุกอีกแล้วนะครับเลข8นะครับดูตัวหนังสือนะครับ
ดับหน่วยเลิกล่างเลข3ค่ะ
ครับผมตามนี้ครับขอให้ท่านเฮงปังดังปูริเย่ครับ ครับทั้งหลายทั้งปวงที่เรามาอัดรายการอยู่นี้เนี่ยเป็นการคำนวณสดทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการคาดคะเนของดวงดาวนะครับเอาไว้เป็นแนวทางและพิจารณาเอานะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ท่านนะครับขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่
ค่ะท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะแล้วก็มีข่าวดีอาจารย์พงศกรมีอีกหนึ่งช่องนะคะ
ช่องชื่อช่องอะไร
ชื่อช่อง
พญาคุตถโชคนะครับช่อง
พญาพุทธาโชค
พญา ครับช่องนี้เราจะทำอะไร อัดรายการเกี่ยวกับทำนายดวงจรเป็นหลักใหญ่นะครับส่วนในของตัวเลขโชคลาภ ก็จะมาอยู่ช่องนี้นะครับก็คือติดตามได้2ช่องเหมือนเดิมนะครับครับผมก็ต้องบอกว่า
เหมือนเดิม
อาจารย์ยังมีอีกข่าวหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องบอกว่าเรากำลังจะจัดพิธี
ดาวพฤหัสบดี
ย้ายราศีจัดพิธีบวงสรวงนะครับ
ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ